วันเขาเรียกว่า passive income กับรายได้ นะครับ ให้เราเลือกก่อน วันนี้ครับผมตัดสินใจเลือกธุรกิจที่เป็น network นะครับ ผมพูดอย่างไม่อายเลย ใครถามผมว่าผมทำธุรกิจอะไร ผมบอกว่าผมทำธุรกิจเครือข่ายครับ เพราะผมศรัทธาในธุรกิจเครือข่าย ผมเคยสำเร็จเดือนละ 400,000 บาทต่อเดือนมานะครับ ช่วงระยะเวลาต่อเนื่องอยู่ประมาณ 3 ปีนะครับ ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ จากที่ผมเป็นหนุ่มโรงงานนะครับ ไปเป็นพนักงานโรงงาน นะครับ เงินเดือนก็เยอะนะ ประมาณ 30,000 40,000 นะครับ โบนัสก็ปีละ 300,000 นะครับ แต่ผมก็ยังเลือกนะครับ เลือกที่จะมาเดินเส้นทางในอาชีพธุรกิจเครือข่าย ผมเลือกว่าเป็นอาชีพเลยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ บริษัทแต่ละบริษัทนะครับ เขาก็ออกแบบแผนการตลาดมานะครับ เราต้องมีตัวอย่างและพิสูจน์ให้ได้ว่า บริษัทนั้นถ้าเราเข้าไปทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์กับเราได้หรือไม่นะครับ เรามีตัวอย่างครับ เรามีตัวอย่างครับ บริษัทของเราองค์ประกอบพร้อมตั้งแต่พี่เล็กเล่ามาทั้งหมดนะครับ บริษัทของเราเปิดโอกาสให้นะครับ ผู้ประกอบการนะครับเข้ามาร่วมทั่วโลกนะครับ สินค้าของเราจะเป็นนวัตกรรมทั้งหมดนะครับ และจะมีอีกหลายนวัตกรรมมากที่จะเข้ามาร่วมกับเราในการ ซื้อโน้ตฮาวสินค้ามาจัดจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ บริษัท มีตัวตนนะครับ ทุกท่านหลาย ๆ ท่านอยู่ในห้องนี้ก็ไปเยี่ยมชมที่มาเลเซียมาแล้วนะครับ ก็ได้ไปเห็นมาแล้วว่าอาณาจักรของ EOSTRE เขายิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ เขาเปิดธุรกิจมีความพร้อมมากนะครับ เรื่องของการทุนเงินทุนที่เราจะขยายนะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยก็มีค่าเช่าตึกนี้ประมาณเดือนละ
400,000
400,000 ค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานตกเกือบล้าน นะครับ นี่เปิดมาตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงเดือนนี้ก็ กี่เดือน เกือบปีนะครับ ถ้าไม่มีความพร้อมอาจจะเดี้ยงไปเหมือนกันธุรกิจนะครับ ยุคโควิดนะครับ ทีนี้ จากแผนการตลาดแต่ละหลายค่ายที่เข้ามาเมืองไทยนะครับ บริษัทไม่ว่าจะเป็นบริษัทของคนไทยเอ่ยบริษัทของต่างชาติแคนาดาอเมริกานะครับ เราต้องมาเอามาพิสูจน์และก็มาหาบทเทียบเคียงให้ได้ว่า คนที่เข้าไปทำแล้วสำเร็จจริงหรือไม่ บางทีเราตกหลุมนะ ตกหลุมเขาเขียนแผนเพ้อฝันว่าเราโหได้100 ล้าน10 ล้าน แต่คนเข้าไปทำจริงอ่ะ หลักหมื่นยังไม่ถึงเลยรายได้ จริงไหม
จริง
จริงครับ ทีนี้มาดูนะครับเรามีตัวอย่างนะครับของ upline เรานะครับ อันนี้เป็นรายได้ข้อที่2นะครับ ข้อที่2เขาเรียกว่าค่าบริหารทีมอ่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฝั่งอ่อนมีอยู่2 ล้าน PV คูณ 10% เป็นเงินดอลลาร์ก็คือ 200,000 200,000 นิดๆคูณ 35 บาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
7 ล้าน
7 ล้านกว่าบาท อันนี้คือรหัสของ upline เรา ผมเองก็ไปแอบขอมานะครับ เพื่อจะเอามาเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นกันนะครับ จริงๆท่านเองก็ไม่อยากให้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไปคะยั้นคะยอขอเถอะ <laughs> ขอมา เดือน 8ครับ เดือน 8 มี2ล้าน9ครับ คูณ 10% ได้ 209,000 คูณ 35 บาทเป็นเงิน 10 ล้าน
ล้านบาท
รายได้ข้อเดียวครับ ข้อ 2 ครับ รายได้ข้อ 2 เขาจ่ายสูงสุดเดือนละ12ล้าน6แสน upline เราได้เดือน 10 ล้าน อีกนิดเดียวตบมือให้ upline นะครับ เราทำได้ไหม
ได้
upline เป็นคนไหม
คน
เราเป็นคนไหม
คน
เราคิดว่าเราทำได้ไหม
ได้
ทำได้ครับ เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ ใช่ครับคำนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับ ขอให้เรามุ่งมั่นและทำนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ แผนการตลาดตัวนี้มันออกแบบมาให้คนสำเร็จจริงๆนะครับ บริษัทEOSTREนะครับ นอกจากเขาเลือกสินค้านวัตกรรมเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม ต้องเรียกว่าแพลตฟอร์มเพราะว่าเขาเป็นการซื้อโน้ตฮาวสินค้านวัตกรรมมารวมไว้จัดจำหน่ายในเพียงเจ้าเดียวนะครับ แล้วก็ออกแบบแผนการตลาดมาเพื่อจะให้สมาชิกเนี่ยรวย ยังไม่พอยังมีระบบสอนให้คุณทำให้สำเร็จด้วยตอนท้ายนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ แผนการตลาดของที่นี่นะครับ เริ่มเลยครับ เราสามารถที่จะเข้าร่วมธุรกิจของเราได้นะครับ ต้องศึกษาหัวข้อ 2 หัวข้อนี้สำคัญมากๆครับ ซึ่งที่เราเคยทำการตลาดมาคือ เราจะรู้จักแค่ PV PV คือคะแนนเอามาคำนวณคอมมิชชั่น เราจะเชี่ยวชาญกับคำว่า PV ซะส่วนใหญ่ แต่มันมีศัพท์ใหม่เกิดขึ้นมาในระบบคือ EBC EBC คือเครดิตหรือสิทธิ์ในการรับรายได้